สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันตอน สิบหกนาฬิกา ตอนค่ำๆเริ่มสิค่ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ย่างมาลงมาไร่นาก็มาพ้อต้นไม้ต้นที่ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเกิดนี่แหละครับ หลายคนเกิดมาก็สิมีบุญติดโตมานำเนาะครับ บางคนก็มีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านมีรถมีที่ดินหลายอย่างเกิดมากับปานกับว่านั่งอยู่เทิงกองเงินกองทองเนาะครับ แต่สำหรับผมเกิดมาบ่มีหยัง <laughs> เห็นแต่สิ่งนี้แหละครับเออก็เลยพิจารณาไปว่าเออมันอาจสิเป็นบุญเก่าของเราที่เคยเฮ็ดเคยสร้างไว้อืมเกิดมาก็ได้กินเลย ต้นมะข่อครับอืมมะข่อผมนี่เป็นมะข่อใหญ่ <laughs> ให้ว่าออกหมากเกือบทุกปีแหละครับ ปีนี้มาสังเกตเบิ่งใกล้ๆก็เริ่มมีดอกมีหยังออกมาแล้วสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับว่ามีอิหยังแหน่อืมที่เห็นอยู่กับพื้นนี่ก็เป็นใบบักข่อเนาะครับ มันหล่นลงกับพื้นนี่ล่ะเออมันก็เป็นปุ๋ยให้สำหรับใส่ไร่ใส่นาเราซึ่งก็บ่ได้ใส่แต่ว่าต้นไม้นี่ทำหน้าที่แทนเราเออเราก็ได้ผลพลอยได้จากต้นไม้ต้นบักข่อนี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้ามันเป็นดอกก่อนเนาะเพิ่นก็สิว่ามันแล้งกล้า แต่ถ้าบักหว้าเป็นดอกก่อนนี่บักหว้ามันแล้งนาว่าซั่นว่าเออเพิ่นก็เลยมีคำพังเพยบอกว่าบักข่อแล้งกล้าบักหว้าแล้งนาว่าซั่นอันนี้เป็นคำที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเว้ามาเนาะครับแต่ตอนเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเนาะครับก็มาขึ้นต้นบักข่อนี่แหละครับกินประจำเลยนะขึ้นไปฮอดปลายสูงๆพู้นพู้นละใส่ถุงยามเอามานั่งกินเลี้ยงควายไปนำเนาะครับบักข่อต้นนี้ผมเคยถามพ่อว่ามันสิอายุประมาณเท่าใดพ่อก็บอกว่าตั้งแต่พ่อเกิดมาพ่อก็เห็นมันส่ำนี้แล้วว่าซั่นว่า โอ้แสดงว่าบักข่อต้นนี้อย่างน้อยก็สิโอ้สิบ่ตกเข้าไปเก้าสิบปีขึ้นอยู่บ่ครับคันบ่ว่าร้อยปีเนาะอืมต้นต้นใหญ่เติบอยู่ครับ ก็อยากสิบอกพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะครับถ้าหากเขามีต้นไม้แล้วเนี่ยมันเกิดอยู่ในไร่ในนาเฮา ถ้าบ่นั่นอีหลีก็อย่าไปปั๊มไปเลื่อยมันเด้อครับให้อนุรักษ์ไว้ให้เก็บไว้ เพราะว่าให้คิดซะว่า มันเป็นบุญเก่าของเฮาเนาะครับที่เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างมาเออพอเฮาเกิดมาเฮาก็ได้ มารับผลเออกินบุญของเฮา ของแฟนผมนี่อยู่หน้าเทิงก็มีอยู่กกบักสมมอเออ นั่นก็ บ่ปั๊มครับบ่บ่ทำลายก็อนุรักษ์ไว้คือกัน เพราะถือว่ามันเป็นบุญเก่าของเฮา ที่คู่ที่อยู่คู่กับเฮาเนาะครับ ครับ ต้นไม้เหล่านี้มันมีประโยชน์สำหรับเฮาเฮาอย่าไปทำลายมันเด้อครับให้อนุรักษ์ไว้ ผมนี่ผมเกิดมานี่ ผมมีต้นไม้ สองชนิด นั่นต้นที่หนึ่งก็คือต้นบักตูม ต้นบักตูมที่อยู่ทางวัดพุ่นน่ะตอนนี้มันตายแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ต้นบักค้อต้นเดียวนี่ล่ะซึ่งผมสิพยายามอนุรักษ์ไว้ผมสิบ่ทำลายผมสิถือว่าสิ่งเหล่านี้มัน มีคุณค่าสำหรับผมก็เลย อยากที่ เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้อง พากันพิจารณาเบิ่งว่าในไร่ในนาเฮามันมี ต้นหยังแหน่ที่มันเป็นหมาก ที่สามารถ กินได้หรือว่าต้นที่กินบ่ได้ก็ตาม ถ้ามันอยู่ในที่ที่บ่ กีดขวางเฮาเฮาก็พยายามรักษามันไว้เนาะครับ จงไว้ถ้าลูกถ้าหลานเบิ่งต่อไปมันสิเป็นประโยชน์ ขอขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ